สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมรถขุดที่ร้านสองรถสวยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เรามีมาให้ชมหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะครับผม และราคาไม่แพงแน่นอนนะครับ พร้อมข้อเสนอดีๆจากร้านสองรถสวยนะครับ มีส่วนลดพิเศษมากมายนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดอยู่ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 061-696-0160 061-696-0160 นะครับผม เดี๋ยวเราพามาชมนะครับว่ามีรุ่นไหนยี่ห้ออะไรกันบ้างนะครับผม ท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สามารถเข้าชมสินค้าของเราได้ในทางเพจ Facebook สองรถสวยนะครับผม คันนี้คันแรกเลยนะครับ KOBELCO SK 30 UR ครับผม ตัวนี้รุ่นใหม่นะครับ ตูดกลมใช้งานคล่องตัวในที่แคบได้ดีนะครับ มีลาย piping มาให้ด้วยนะครับ ลายหัวกระแทกนั่นเองนะครับ คันนี้ราคาร้านสองรถสวยเสนอขายอยู่ที่ 339,000 บาทนะครับ 339,000 บาทนะครับผม ท่านใดสนใจโทรเข้ามาติดต่อสอบถามฝ่ายขายได้เลยนะครับ ถัดมานะครับ มาดูคันนี้เลยนะครับ Mitsubishi MM 30 นะครับ ไซส์ 3 ตันนะครับ control สั้นนะครับ ปั๊มนิ้วนะครับ เครื่องยนต์เป็นขนาด 3 สูบนะครับ มาในรูปแบบหลังคา ช่วงล่างแท็กเหล็กใบมีดด้านหน้ามาพร้อมเลยนะครับ คันนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับผม จากราคาปกติ 259,000 บาท รับส่วนลดพิเศษจากทางร้าน 20,000 บาทนะครับ 20,000 บาท เหลือเพียง 239,000 บาทนะครับ พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศไทยด้วยนะครับ พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศไทยสำหรับคันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพโดยรวมนะครับผม สีเป็นสีเหลืองนะครับผม ถัดมานะครับ เรามาดูคันนี้นะครับ โคมัสุ PC 25-7 นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับผม ใช้งานดีนะครับผม เครื่องยนต์เป็น 3 สูบเดิมๆโคมัสุนะครับผม ระบบการทำงานก็ไวคล่องตัวเลยทีเดียวนะครับ คันนี้ร้าน 2 รถสวยเสนอขายอยู่ที่ 339,000 บาทนะครับ 339,000 บาทนะครับผม ถัดมาเรามาดูคันนี้นะครับ โคมัสุ PC 20 รุ่น 5 นั่นเองนะครับผม ไซซิ่งขนาด 2 ตันนะครับ คันนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับ ราคา 200,000 บาทนะครับ ส่วนลด 20,000 บาทนะครับ เหลือ เหลือเพียง 200,000 บาทนะครับ ราคา 220,000 นะครับ ส่วนลด 20,000 บาท เหลือเพียง 220,000 นะครับ เหลือเพียง 200,000 บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจโทรหาเซลล์ฝ่ายขายเราได้เลยนะครับผม 0616960160 0616960160 นะครับผม สนใจคันไหนติดต่อเซลล์ฝ่ายขายแล้วได้เลยนะครับผม 0616960160 นะครับผม ถัดมาเรามาดูคันนี้นะครับผม โคมัสุ PC 45-8R นั่นเองนะครับผม คันนี้ไซซิ่ง 4.5 ตันนะครับ ช่วงล่างแท็กเหล็กใบมีดด้านหน้ามาพร้อมเลย มาในรูปแบบหลังคานะครับผม คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาไม่นานนะครับผม control สั้นนะครับ ระบบไวเลยทีเดียว boom arm ตัวนี้ยาวตักขึ้น 6 ล้อได้สบายนะครับ ราคาร้านสองรถสวยเสนอขายอยู่ที่ 389,000 บาทนะครับ 389,000 บาทนะครับผม ท่านใดชอบใจก็โทรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับ 0616960160 0616960160 นะครับผมโคมัสุ PC 45R-8 หรือว่ารุ่น 8 นั่นเองนะครับผม เรามาดูคันสุดท้ายนะครับ คันนี้เป็นโคมัสุ PC 30 รุ่น 6 นั่นเองนะครับผม ถูกที่สุดเลยนะครับผม ราคาเพียง 169,000 บาทนะครับ และยังจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ 169,000 บาทนะครับ เราจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับผม อันนี้เป็นสภาพโดยรวมนะครับ ท่านใดสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับ 0616960160 นะครับ โทรมาสอบถามเซลล์ฝ่ายขายได้เลยนะครับผม เราพร้อมให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับผม วันนี้เราก็พาชมสินค้าที่ร้านสองรถสวยนะครับผม สนใจสอบถามสินค้าโทรเข้ามาหาเซลล์ฝ่ายขายได้เลยนะครับ 0616960160 นะครับ วันนี้พาชมเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ